ให้ยาวไปเลย
อย่าง Big Ass Song Go straight from this song.
ประมาณนี้แหละ จำท่อนได้นะ
ได้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเราเองเดี๋ยวเราหันมาบอกเองสบายมาก โอเคอยู่แล้ว แต่ว่าขอ อาร์ครับถ้าใครมีไมค์ช่วยกัน
ครับ
จะได้ ไม่โล่ง
ได้
อา แค่นั้น อา
อันนี้เรียกว่าเอานิ้วสกิด
โอเค
เอานิ้วสกิด
แล้วก็
อย่างน้อยใช่ไหมครับ
พวกฮุกอะจริงๆช่วยกันร้องได้
ได้ครับ
หรือว่าแรปถ้าใครแรปได้ก็ช่วยมันจะได้แบบ ใหญ่หน่อย ไปเลยปะไปเลยปะแค่นั้นนะครับเหมือนแบบไฮแบบ เรียกกูอีกแล้วเหรอไอ้เป้งเว้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วอยู่คนเดียว ครับไป เอาไอ้เหี้ยแล้วเขาเห็นสคริปต์หมดอีห่า
เออตีสี่
เขาก็จะเห็นสคริปต์เซสคริปต์หมด
ที่นู่นตี 4นะ
ไม่ตีสี่ดีกรี
ดีกรี
ตีกริ่งตีกรองตีกราวตีกรี โอเค อย่างน้อยเลยครับ พอเสร็จ
รำคาญนะครับ
ถ้างั้นเรา
พูดมาก
เข้าเรื่อยๆก็ได้เข้า
โอ้โห
เอาโชว์
ครับ
ของฝั่งนี้
โอเค
เร็วหิวข้าวออกไปแล้ว
ไป
ข้าวเว้ย
คุณเคยเป็นคนในคำนิยาย รักคือความสุขแตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมว่า ถ้าฝากเลี้ยงมันล็อกขนาดนี้มันควรจะเอาไปไว้ก่อน
หลังๆนะครับ
มาอย่างน้อยฝากเลี้ยงควรจะต่ออย่างน้อยมากกว่า
ครับ
อันนี้เออแล้ว อันนี้เด็กเออแล้ว เดี๋ยวน้ำลายก็จะไหลย้อย
พอแล้ว